ก็ว่าสอบอารมณ์เนี่ย ต้องสอบแบบที่ ไม่ใช่มานั่งถามกัน นั่งถามกันมันก็เนี่ยตอนนี้ถามใจเป็นยังไงสบาย ไม่รักไม่ชังไม่กลัวไม่หลง เวลาทดสอบครูบาอาจารย์ทดสอบกับลูกศิษย์ยังไงนะ ด่าซึ่งซึ่งหน้าเลยด่าต่อหน้าเลย โง่ชิบหาย พระองค์นี้ไม่ได้เรื่องเลยอยู่กับหลวงตาบางทีท่านด่าพระนี่ ทดสอบอารมณ์ไม่ใช่ด่าหรอก ท่านทดสอบอารมณ์แล้วก็เชือดไก่ให้ลิงดูด้วย คนไม่เข้าใจคิดว่าโหยหลวงตานี่กิเลสเต็มหัวใจ โกรธ หลวงตาโกรธ แต่นั่นแหละเขาเรียกว่าทดสอบอารมณ์วิธีทดสอบอารมณ์ก็ไม่มาบอกเราว่าท่านจะต่อไปนี้จะทดสอบอารมณ์กับเธอนะ ถ้าบอกมันก็เตรียมตัวตั้งรับสิ มันต้องสอบแบบไม่ต้องบอกกัน ความตายเวลามันจะมามันบอกเราล่วงหน้าเปล่ากูจะมาเวลานี้ ผีเวลามันจะมามันจะบอกหรือเปล่าจะมาเวลานี้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันบอกหรือเปล่าว่าจะมาเวลานั้นเวลานี้ ดังนั้นคนที่จะทำข้อสอบพร้อมที่จะทำข้อสอบนี้ต้องพร้อมตลอดเวลา มาเวลาไหนก็ทำข้อสอบได้ เฉยได้ ไม่รักไม่ชัง ไม่กลัวไม่หลง เหมือนที่มีนิทาน มีพวก คุณหญิงคุณนายไปฟังเทศน์หลวงปู่หลวงตารูปหนึ่ง ฟังแล้วก็บอกว่าโหตั้งแต่ฟังเทศน์หลวงปู่หลวงตามากิเลสไม่รู้มันหายไปไหนหมดเลย หลวงปู่หลวงตาบอกอีตอแหล พอบอกอีตอแหลนั่นนะกลับมาหมดเลย อย่าง อย่างตอนนี้พวกเราโลภโกรธหลงหายไปหมดเนี่ยแล้วเกิดเราด่าขึ้นมาทีเนี่ยคอยดูกลับมาเลยเนี่ย ถ้าเราด่าอาละวาดขึ้นมานี่ใช่ไหมไม่นั่งอยู่ตรงนี้ละกลับบ้านหมดเลย ไม่รู้ว่ากำลังทดสอบอารมณ์อยู่ คิดว่าเป็น ถ้าถ้าถ้ารู้ทันมีปัญญา หรือว่ามีสติหรือว่าใจไม่สนใจใครจะอาละวาดใครจะด่าใครจะพูดอะไรก็ไม่ใช่เรื่องของเราเราสักแต่ว่ารู้ไป เราก็นั่งฟังของเราต่อไป แต่ถ้าสมมติอาจารย์แกล้งด่าขึ้นมาแกล้งไล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูที่จะทำยังไง ก็นั่งนั่งคิดหนักให้มาสอบสอบจริงหรือไม่จริง ถ้าท่านอยากให้เราไปจริงๆเดี๋ยวท่านก็ต้องมาแบกเราไปลากเราไปนะ ถ้าพูดเฉยๆแสดงว่ายังไม่อยากให้ไปหรือเปล่า ถ้าอยากจะให้ไปจริงๆเดี๋ยวเรียกตำรวจมาลากไปเองถ้าไม่ไป ต้องให้มันรู้กันถึงจุดนั้นเลย เวลาไปอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านจะด่าท่านจะไล่ยังไงก็เฉยลูกเดียว ไหวท่านด่าท่านไล่ไป แสดงว่าท่านยังทดสอบอารมณ์เราอยู่ ถ้าท่านต้องให้เราไปจริงๆเดี๋ยวท่านเรียกตำรวจหรือเรียกชาวบ้านมาช่วยขนของข้าวของเราขึ้นรถไปเนี่ยนะอันนั้นแหละท่านให้เราไปจริงๆถึงค่อยไป ถ้าท่านเพียงแต่พูดเฉยๆก็เราก็เพียงแต่ฟังเฉยๆก็พอ เข้าใจไหมให้สักแต่ว่า ได้ยินก็สักแต่ว่าฟังไป ท่านบอกไปไปเจอหน้าทีไรบอกไปอยู่ทำไมเกะกะรกวัด ก็ฟังไปท่านพูดก็เรื่องของท่านไป เราก็ฟังของเราไป ท่านกำลังทดสอบอารมณ์เราอยู่ แต่เราไม่รู้กัน เราคิดว่าท่านโอ้ยโกรธเราเกลียดเรา ขับไล่ไสส่งเรา ถ้าท่านต้องการจะขับไล่เราจริงๆเดี๋ยวท่านหาวิธีขับเราไปได้เอง มาลากมาใช้พระใช้เณรใช้อะไรช่วยกันลากเราออกจากวัดไปนะ ก็ถึงตอนนั้นถึงจะรู้ว่าท่านต้องการให้ไปจริงๆ เพียงแต่พูดเฉยๆนี่ยัง ยังไม่ยังไม่ได้ มีความหมายอย่างนั้นเวลาพูดนี่เป็นการทดสอบจิตใจเราสอบอารมณ์เรา ว่าอยากจะอยู่จริงหรือเปล่า รักกันจริงหรือเปล่า ถ้ารักกันจริงก็ต้องทน กันได้ เนี่ยสามีภรรยาถ้าอยากจะทดสอบอารมณ์ด้วยกันก็ต้องแบบนี้ ถ้าด่าแล้วไล่แล้วยังอยู่ต่อไปได้นี่ก็แสดงว่ารักกันจริงนะ